จบลงไปหล่อๆอีกคันหนึ่งนะครับ กับงานติดตั้งชุดอัปเกรด Fortuner ปี สองพันสิบหก นะครับ เป็น Fortuner GR Sport แบบเต็มระบบเลยทีเดียวนะครับ วันนี้มาในสีขาวมุก ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ กับงานติดตั้งโปรโมชั่นสุดคุ้มของเรานะครับ เป็นอะไหล่ใหม่กันชนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พร้อมกับชุดไฟงาน OEM ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านหน้า ไฟด้านท้าย และก็ตัวไฟเลี้ยวนะครับ ลูกค้าจะได้ความพิเศษนะครับผม ตัวกันชนด้านหน้าด้านหลังนะครับผมเป็นงานแท้ได้ความ fitting ที่เหมือนกับตัว GR Sport ที่ออกมาจากโรงงานป้ายแดงนะครับผม เหมือนเราได้รถใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะจากเดิมนะครับ เราขับมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ปี สองพันสิบหก เรียบร้อย ก็เอามาอัพเป็นตัวใหม่นะครับ เหมือนได้รถใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับงานคุณภาพจาก LK Auto ของเรานะครับผม ชุดสายไฟแน่นอนนะฮะไม่ต้องตัดต่อสายไฟแม้แต่จุดเดียวนะครับผม จุดยึดโครงสร้างเราใช้เป็นจุดเดิมทั้งหมดนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับผม ในส่วนของกันชนก็ใช้เป็นกันชนแท้นะครับ ท่านใดที่มี Fortuner ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ปลายปีจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับ อยากจะอัปเกรดนะฮะเป็น Fortuner GR Sport หล่อๆแบบนี้อยากได้ความเป็น GR Sport ให้ดูหล่อดูทันสมัยแบบนี้ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามโปรโมชั่นที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม LK Auto ของเราไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ